มาถึงแล้วนะครับ สูงสุดแดนสยาม ผมปีนขึ้นมาอยู่บน โขดหินนะ
7 องศาเซลเซียส ณ เวลา 7 โมงกว่าๆนะครับ 7 โมง 10 นาที อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน เดี๋ยว เราจะไปดูกันว่าที่นี่เขามีอาหารเช้าอะไรให้เราทานกันบ้างนะครับ ไป ครับ แต่ตื่นคนเดียวนะ มีกาแฟ น้ำดื่ม น้ำส้ม ส้ม ชุดสลัด เป็นพวก American breakfast นะครับ แล้วก็มีข้าวต้ม ข้าวผัด
หลังจากที่ทานอาหารเช้าเรียบร้อย ก็ขอขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ยามเช้าเช้า เอ๊ะ ไม่เช้าสิ เริ่มสายแล้วล่ะฮะ บนยอดดอยอินทนนท์ครับ ใช้เวลาเดินทางจากที่พักประมาณ 15 นาทีครับ ก็จะถึงจุดชมวิวครับ ข้อมูลคร่าวๆของดอยอินทนนท์นะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ประมาณ 2,565 เมตรครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติยอดนิยม มีอากาศเย็นสบายตลอดปี มีจุดเด่นคือป้ายสูงสุดแดนสยาม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ ว่าได้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
ครับทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงบนยอดดอยอินทนนท์แล้วนะฮะ ตอนนี้เวลา กี่โมงไม่รู้ไม่มีนาฬิกา นะฮะ แดดออกเรียบร้อย เราไม่เน้นมาดูทะเลหมอกนะฮะ เราเน้นขี่รถสบายไม่ลื่น แล้วก็
น่าจะ
คอนเทนต์ เข้าพี่ก้องนะฮะ
เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราเปลี่ยน
สายอันนี้หลุด
เพื่อต้องระวังนะครับสายมัดเป้อะครับตรงนี้ครับมันเข้ามาที่ตรงโซ่คือที่ผมดึงออกมันเหมือน
เข้าไปที่โซ่นะฮะ แล้วก็ <laughs> นอกจากนั้น กระจกก็หลุด
อะไรหรือเปล่า
กระจกก็หลุด
แล้วอีกระจกก็หลุด
<laughs> เห็นไหมว่า เนี่ยทริปของเราอะ คอนเทนต์เยอะ
ตอนนี้เรา
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าเขาขึ้นมาดูอะไรกันข้างบนนี้นะฮะ เห็นเขาเดินลงไปข้างล่างกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนกัน เดี๋ยวเราจะลองเดินตามเขาไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับความสูง 2,174 เมตรจากระดับน้ำทะเล นะฮะ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เส้นทางนี้ เขาจะให้เราเดินไปไหนกัน ตรงนี้ยังไม่ถึง จุดสูงสุดนะจ๊ะ ตรงนี้มันเป็นจุด drop รถที่เขาจะไปที่พระธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีก 4.6 กิโล เดี๋ยวเราขี่รถขึ้นไปต่อเนาะ มาถึงแล้วนะครับ สูงสุดแดนสยามดอยอินทนนท์
สูงสุดแดนสยอง
ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ พระสถูปเจดีย์กันนะ ก็จะเป็นทางขึ้นแบบนี้เลย มีพระสงฆ์เต็มเลย สงสัยเขาจะมาไหว้สถูปกันมั้ง งั้นเราจะ เดินผ่านกันไปก่อนเนาะ ฉลับให้ดูแวบๆอึ๊บเห็นไหม <laughs> ถึงแล้ว ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า กู่พระเจ้าอินทวิชยานนท์ สร้างขึ้นเมื่อปี 2458 พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสประทับพักแรมบนยอดดอยอินทนนท์ และโปรดให้สร้างกู่ บรรจุพระอัฐิ ของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 7 ผู้เป็นบิดาเอาไว้ณที่นี้นะครับ อาจจะ ติดๆขัดๆหน่อย เพราะว่าเหนื่อย <laughs> เลย อธิบายได้ กระตุกนิดนึง นะฮะ นี่ ก็จะมีพระรูปนะ อยู่ ตรงหน้ากู่นะฮะ ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าจุดหมุดหลักฐานจุดสูงสุดแห่งแดนสยามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงกันครับ นี่ ครับแล้วตรงนี้ก็จะมีนิทรรศการยอดดอยนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ครับสำหรับภายในนะครับก็จะจัดเป็นนิทรรศการนะครับเพื่อนำเสนอความหลากหลายทางชีวภาพ และความสำคัญของผืนป่าผ่านภาพถ่ายภาพหายากของสัตว์ป่าและพืชพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกวางผา มีการจัดเวิร์กช็อปสร้างความรู้เรื่องป่าต้นน้ำ นอกจากนี้ตัวอุทยานเองก็มีจุดท่องเที่ยวต่างๆทางธรรมชาติที่หลากหลายเช่นกิ่วแม่ปานพระมหาธาตุน้ำตกต่างๆ ก็จะจัดเอาไว้ในนิทรรศการนี้นะครับก็มาเดินอ่านไปเพลินๆได้นะครับเพื่อนๆ มีการสอนองค์ความรู้ต่างๆในป่าการใช้ชีวิตร่วมกันของคนกับป่าและสัตว์ป่าครับ แล้วก็จะมีแผนที่แสดงเส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยอินทนนท์อย่างชัดเจนเลยนะครับก็ เป็นแหล่งองค์ความรู้ต่างๆที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับมีระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าในดอยอินทนนท์นี้มีสัตว์อะไรบ้างสัตว์ป่าอะไรที่อาศัยอยู่ในนี้บ้างมีนกพันธุ์ไหนบ้างที่เราจะหาชมได้นะครับ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆในดอยอินทนนท์มีอะไรบ้างนะครับและสามารถนำมาประยุกต์นำมาใช้กับชีวิตประจำวันของคนได้อย่างไรครับก็ใครที่ขึ้นไปบนดอยอินทนนท์แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปชมนิทรรศการนี้ด้วยละกันนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็เวลา 9:30 นนะครับ บนยอดดอยอินทนนท์เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะแต่ว่าเราก็ขึ้นมา สัมผัสบรรยากาศหนาวๆได้ช่วง 9:30 นนะครับก็ยังหนาวอยู่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากมาเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์ก็ มาได้นะครับอากาศยังหนาวอยู่ แล้วก็หลังจากวันนี้ไปวันนี้เป็นวันที่ 19 ธันวาคมนะครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปช่วงประมาณปลายเดือน ธันวาถึงต้นเดือนมกราเนี่ยนะครับก็ ดอกพญาเสือโคร่งก็น่าจะเริ่มบานทั้งม่อนดอยแล้วนะครับ เมื่อช่วงที่ขับรถขึ้นมานะครับ ก็เริ่มมีดอกพญาเสือโคร่งเริ่มบานแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนี้ ต้นพวกนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบพันปีทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะบานอวดโฉมกันช่วงหนาวจัดๆช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยนะครับ
เมื่อเสร็จจากบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ ผมก็ขับรถลงมาที่พักนะครับทำการเก็บสัมภาระเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์ออกมาครับ สถานีต่อไป เป็นสถานที่ที่ใครมาถึงดอยอินทนนท์แล้วไม่ไปเช็คอินไม่ได้ครับ นั่นก็คือน้ำตกแม่ยะ น้ำตกขนาดใหญ่ที่เกิดจากลำห้วยแม่ยะ ไหลลดหลั่นลงมาถึง 30 ชั้น รวมความสูงประมาณ 260 เมตร และในช่วงฤดูฝน สายน้ำตกจะแผ่กว้างถึง 100 เมตรกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของประเทศเลยก็ว่าได้ครับ และสำหรับชาวช่องที่ดูไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้บอกไว้แล้วนะฮะว่าให้เก็บตั๋วเข้าอุทยานแห่งชาติให้ดีๆนะครับ มาถึงน้ำตกแม่ยะเนี่ยก็จะมีด่านนะฮะเราก็จะต้องแสดงตั๋วนี้นะครับ ถ้าเราทำหายเราจะต้องเสียสตางค์ซื้อตั๋วเข้าไปใหม่นะครับ เมื่อผ่านด่านมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะถึงปากทางเข้าน้ำตก สังเกตด้านซ้ายมือจะมีร้านค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พอดีเลยตอนนี้กำลังหิวเลยฮะ เดี๋ยวก็คงจะหาซื้ออะไรไปทานในน้ำตกกันครับ
มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกแม่ยะนะฮะสำหรับ ทางน้ำตกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ไปดอยอินทนนท์มาแล้วเสียค่าเข้าของอุทยานเรียบร้อยแล้ว มาขึ้นที่น้ำตกแม่ยะนี้เราก็ไม่ต้องเสียสตางค์นะขึ้นมาได้เลยนะครับ พอเราขึ้นมา ถึงจุดด้านหน้าของทางเข้าน้ำตกแล้วก็จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเนอะ โอเค
ห่อละ20ค่ะสามห่อ50
คือบอกว่าเอาเราไปจุ่มเดียว
เอาห่อเดียว
เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะฮะ เอาเข้าไปทานข้างใน
แล้วก็ มีโคกกะล่ะ
มีแต่เอาไปชุดเหรอพี่
เอาโคกไปไหน ขายจะได้ครับ
ชุดละ60 บาทเจ้า มีน้ำแข็งแล้วก็มีแก้วแถมมือค่ะ
ทางนี้เหรอ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะฮะ ประมาณ 600 เมตร ทางนี้
เลือกก่อนก็ได้ก่อน
ตอนนี้ เราก็ขึ้นมา ได้ 200 เมตรแล้ว จะเป็นลมแล้ว เขาบอกว่าเหลืออีก 400 เมตร ไป หนทางยังอีก ยาวไกลแต่เราก็จะเห็นน้ำตกอยู่ข้างทางแล้ว ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าขาวๆตรงนั้นนะ นั่นแหละ น้ำตกที่ไหลลงมา เกือบถึงแล้ว เกือบจะถึงแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ใช่น้ำตกแม่ยะ ยังไม่ถึงเป็นแค่เส้นทางที่เราจะต้องเดินผ่าน นะ ตอนนี้เราน่าจะถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานนะฮะ หน่วยพิทักษ์น้ำตกแม่ยะ แล้วก็ข้างบนนู้นมีห้องน้ำด้วย นะครับ ทางเดินชมน้ำตกเราต้องเดินลงไป ตรงนี้ ไปตามทางเรื่อยๆนะ ยังไม่ใช่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่นะครับเราก็จะต้องเดินมาตามทางเดินที่เขา ทำไว้ให้นะ ข้ามสะพานมาก่อน บรรยากาศโดยรอบ อีกนิดเดียว เราจะถึง หน้าน้ำตกแม่ยะแล้วนะครับ เราเดินมาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่ถูกทางเขาอีกแล้วแหละ อ่ะดูตรงนี้ไปก่อนนะ นี่แหละน้ำตกแม่ยะ เห็นไหมครับทุกคน เรามาถึงแล้วน้ำตกแม่ยะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ทานข้าวกันไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องไปทานข้าวกันตอนที่เราเดินมาฝั่งทางนู้นนะเราเอาเสื่อมาละเดี๋ยวเราไป ปิกนิกทานข้าวเที่ยงกันดีกว่าวันนี้ แล้วเดี๋ยวจะเก็บรูปบรรยากาศน้ำตกแม่ยะสวยๆไปให้ทุกคนได้ดูกันให้อิ่มไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดปิกนิกของเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอน้องเขามาส่งอาหารนะ ตอนนี้น้องเขาน่าจะมาตรงนู้นแล้วแหละนะนี่ ตรงนี้นะจุด ส่งอาหารของเรา นั่งติดกับลำธารเลยนะครับ ได้มาแล้วทุกคน นี่ของกินของเรา แต่ตอนนี้คือพี่ก้องอยู่ไหนไม่รู้ ปล่อยแกไปก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดแกหาเราไม่เจอเดี๋ยวแกก็จะโทรหาเราเอง นี่ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ที่น้ำตกแม่ยะนะครับ เป็นไง น่ากินไหมส้มตำไก่ย่างนะจ๊ะ
อันนี้ทำไมมันน่ากลัว กลัวจะลก
กินข้างกับลำธารน้ำตกเลย น้ำเย็นมาก ครับทุกคนตอนนี้ ผมปีนขึ้นมาอยู่บน โขดหินนะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตก สวยไหม
ก็ได้รูปพอสมควรที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้เห็น ถึงความสวยงามบรรยากาศของน้ำตกแม่ยะ ทานข้าวอิ่มท้องเรียบร้อย ก็เดินกลับออกมา เพื่อที่จะไปยังจุดหมายต่อไป ซึ่งจุดหมายต่อไปของเราก็คือ หาที่พักในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับทุกคนครับตอนนี้เรามาแวะพักถ่ายรูปกันที่สวนสนบ่อแก้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่สวนสน ดอยบ่อหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้อีก ประมาณ 6-7 กิโลนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็สวยมาก
ขอแก้ไขชื่อที่พักที่เราจะไปพักกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คือชื่อเต็มๆของเขาก็คือสวนป่าดอยบ่อหลวงครับ จะอยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีที่พักหลายแบบเลยนะฮะ มีทั้งเป็นแบบบ้าน A-frame บ้านทิวสน บ้านแฝด บ้านปูนเปลือย รถบ้านแคมป์ แล้วก็จะมีตึกป่าสนครับ ส่วนที่เราจะไปนอนกันก็จะเป็นตึกป่าสนนะครับ เพราะว่าเรา walk in เข้าไปเราไม่ได้จองมานะครับ พิกัดของที่นี่นะครับก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่เราจะต้องผ่านเข้าไปสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปบ้านรักไทย ซึ่งเป็นจุดหมายต่อไปของเรานะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมาพักกันที่นี่ก่อนครับ สวนป่าดอยบ่อหลวงครับ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวตัดมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้เราได้ห้องพักกันแล้วนะครับ ที่สวนสนดอยบ่อหลวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก พัดลมนะครับ 600 บาท ข้างในก็จะมีโต๊ะ ชุดรับแขกตรงนี้ มีเตียงนะครับ แล้วก็มีวิวแบบนี้เลย เดี๋ยวพาออกไปดูวิวนะ แต่ให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันมียุง แต่เขาก็มีมุ้งลวดมาให้ เราก็จะได้วิวต้นสนนี่นะฮะ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็ มี ร้านอาหารสวัสดิการด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะไป ฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารสวัสดิการนะครับ ที่นี่คืนละ 600 บาทนะ พักได้ 2 คนนะครับ คืนละ 600 บาท พักได้ 2 คน ผมก็ walk in เข้ามา ก็จะได้อยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าโรงแรมเนาะ
โรงแรม
จะพวกที่มันเป็นเต็นท์ เป็นกระโจม เป็นบ้านเป็นหลัง
สวยมาก
หรือว่าเป็น รถบ้านก็คือจะเต็มไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอันนั้นเขาจองมานะครับ แต่อันนี้เรา walk in เข้ามา ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเค เพื่อ ไม่ให้เสียเวลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอตัวทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพา ลงไปข้างล่าง ไปไหนไม่ก็ไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่า เห็นพี่ก้องแกยืนอยู่ตรงนู้น <laughs> แกทำอะไรอยู่ มีลูกสนด้วยนะ นี่ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ บ้านเจ้าหน้าที่เขาหรือเปล่า
สำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ EP หน้าเดี๋ยวจะแปะเครดิตให้ในท้ายคลิปละกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปออกทริป สวัสดีครับ
ติดแล้ว ตอนนี้เราถึงบ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ